สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำสวิตช์ไฟตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ดีไซน์โมเดิร์นไร้กรอบ คือ AvatarOn A ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ติดตั้งง่ายสุดๆ ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูง เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเขายังมีให้เลือกถึง สาม สี ได้แก่สีขาว สีดำ และสีเทา นอกจากนี้ยังมีเต้ารับหลากหลายรูปแบบตอบโจทย์ทุกความต้องการสุดๆเลยครับ อยากให้ทุกคนดูดีไซน์ของ AvatarOn A ชัดๆ ที่ถูกดีไซน์ออกมาไร้กรอบใช้งานง่าย ติดตั้งส่วนไหนของบ้านก็ไม่ขัดตา ที่สำคัญ AvatarOn A ได้รับมาตรฐานมอกในประเทศไทย และมาตรฐานสากล ไอ อี ซี คุณสามารถมั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัยได้เลยครับ เพราะฉะนั้นสวิตช์ไฟที่ดีไซน์ล้ำสมัยติดตั้งง่าย การผลิตตามมาตรฐานอย่าง AvatarOn A สามารถเข้ากับทุกบ้านได้อย่างแน่นอนครับ ส่วนใครที่อยากรู้จัก AvatarOn A มากยิ่งขึ้น สามารถเข้ารับชมได้ที่เว็บไซต์ของเรา และตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับการยืนยันจากทางเราครับ